เฮ้ย มาต้อนรับด้วยอ่ะ Energy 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 อย่า drop อุ้ยให้ feel แบบ 안녕 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง maenangg กับ One Day with Me ตอนนี้เราอยู่ที่ลอร่าคาเฟ่คือรอบนี้เรามาสระบุรีครั้งที่3 งงมากแม่ คนไรมา 3-4 รอบในรอบแบบไม่กี่เดือน แต่ว่าเราจะรวมทุกรอบที่มาไว้ในคลิปนี้ทั้งหมด คือ2รอบที่แล้วเรามาเที่ยวสระบุรีใช่ปะ ออกจากกรุงเทพเนี่ยแบบเกือบบ่ายโมงมาถึงสระบุรีก็จะแบบจะค่ำแล้ว ไม่ได้ไปไหนไปแบบที่2ที่ก็หมดเวลา รอบเนี้ยรอบที่3เราก็เลยมาแบบแต่เช้าเลย6 โมงเช้าอะไรคะอะไรคะฝนตกจ้า เดี๋ยวเราจะไปแบบ หามุมถ่ายรูปสวยๆชีวิตติดแกรมอะค่ะ ไปเลยค่ะไปดูรูปดีกว่าจะสวยเปล่าก็วิวสวยมาก เป็นที่นั่งแล้วก็มี น้ำ ว้าว ขึ้นมาดูข้างบน โอ้ข้างบนมันเป็นที่นั่ง สวยอ่ะ ว้าว นี่ตรงนี้ก็สวยเป็นตรงข้างนอกที่แบบเขามีมุมถ่ายรูป มีให้ปั่นเรือเป็ดตรงนี้ด้วยอ่ะดูสิ วิวดีมาก นี่มุมนี้ก็สวยไปถ่ายรูปได้ อันนี้คือเราเดินแบบมาข้างหลัง ซึ่งถ้ามองจะเห็นแบบ วิวคาเฟ่ตรงนี้สวยมาก อุ้ยสวย ไปต่อเราอยากไปดูตรงวิวตรงมุม อยากไปดูวิวตรงมุมสะพาน <laughs> โอ้ยขออภัยด้วยนะคะ นอนน้อย ก็จะแบบง่วงๆหน่อย เสียงก็จะอู้อี้และก็พูดไม่รู้เรื่อง เฮ้ยดอกหญ้านี่ ที่เอามาถัก เป็นแบบ ที่ใส่ผมตอนเด็กน้อย อุ้ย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 นี่เราเคยเล่นตอนเด็กน้อย เขาเรียกว่าอะไรมายาลาบ ดอกมันสวยมาก อุ้ยสวยจัง อุ้ยวิวตรงนี้สวยมาก ดูสิ ว้าว เป็นนี้ สวย ข้างล่างก็สวยดูสิ มุมตรงลาน เอ๊ะ แล้วสองคนนี้ทำอะไรเนี่ย <laughs> อันนั้นคือ ผู้จ่ายตังค์ <laughs> เซเลบทั้งสองคนกำลังแบบถ่ายรูปอยู่ <laughs> พี่ก็อย่าเชิญหนูค่ะ ดีมาก สวย ว่ะอู้ อู้ ข้างบนร้อนมาก แต่แบบ มุมถ่ายรูปเยอะมากแล้วก็สวยมากๆนี่บรรยากาศเขาดีมาก มุมถ่ายรูปก็เยอะมาก แนะนำเลย ใครมาสระบุรี ดูสิ ชอบมุมนี้มากเลยอ่ะ ดูสิ ถ่ายแบบลอดไปตรงนี้ สวยนะเนี่ย เออ อันนี้เรามาถึงอีกที่หนึ่งแล้วค่ะ ที่อะไรนะ ดงพญาเย็น น้ำตกดงพญาเย็น คือชุดแต่ละคนพร้อมมาก พร้อมเล่นนะ แล้วดูชุดแต่ละคน งดใช้เสียงนะจ๊ะ อ๋อ งดใช้เสียงเพลง อุ้ยดูสิ คุ้นมากเลยอะ
ก็ให้อาหารด้วย
เล่นน้ำแบบ introvert ไม่มีคนเลยจ้า ดูสิ เงียบมากแบบเป็นส่วนตัว หรือว่าเป็นวันธรรมดาไม่รู้อะแต่ดีอะเพราะว่าไม่มีคน เราเลือกมานั่งแบบแพฝั่งนี้ เพราะว่าเขาให้เล่นตรงโฟมนี้ฟรี แล้วก็ไม่มีคนเลย ดีมากเลยอะ เราสั่งอาหารมาแล้ว แต่ว่ารออาหารมาส่งเดี๋ยวชิมว่าอาหารจะอร่อยหรือเปล่า แต่ว่า โอเคเลยอะสำหรับเรา เพราะว่ามันเงียบดีและเป็นส่วนตัว ดูสิ เดี๋ยวมารีวิวอาหารว่าอร่อยหรือเปล่า ปลาอร่อยมาก ส้มตำอร่อยมาก ปลาร้าแบบ นัว ไปเรือ ดีมาก อาหารก็อร่อย เล่นน้ำก็สุดยอด แนะนำที่นี่ แนะนำวันธรรมดาคนไม่เยอะ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะ ไปค่ะ เราจะไปอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กต่อ โกโก้ มันเยอะไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย มาโดยแบบไม่ได้ตั้งตัว โอ้ my god ไปค่ะ go go เขามีค่าบริการด้วย ปกติ คนไทย 20 ต่างชาติ 100 แต่ว่าวันนี้เข้าฟรี เพราะว่าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์จ้า ว้าว เรามาวันหยุดแต่ว่าคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะค่ำแล้ว เขากลับหมดแล้ว มีแต่เราเนี่ยที่เริ่มมา <laughs> ไปโกโก้อากาศดีมาก แบบร่มรื่นมาก หรือเรามาตอนใกล้ค่ำไม่รู้ แต่แบบบรรยากาศดีมากๆ ดู น้ำใสมาก แล้วคนก็แบบมานั่งชิลกัน เฮ้ยเอาหนังสือมานั่งอ่านอ่ะ คงดีมากเลยอ่ะ อากาศดีมาก ดูสิ อ๋อ อันนี้เป็นชั้น 2 ถึง 7 ชั้น 1 ไปนี่ อันนี้เป็นผังอุทยาน ตืดๆตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เราจะไปไหนกันดี อ่ะ เราต้องไปฝั่งนู้นกัน บรรยากาศดีมาก ได้ยินแต่ชื่อแบบน้ำตกเจ็ดสาวน้อยแต่ไม่เคยมา แต่พอมาแล้วแบบเออดีว่ะ สวยดี อากาศดีมาก ว้าว สวยมาก โอ๊ย มือสั่น ไปค่ะ เดินต่อไป go go เขาประกาศว่างดกิจกรรมทุกอย่าง 16:45 น.ซึ่งตอนนี้ 16:21 น.จ้า โอ้ my god ว้าว สวยมาก แต่ว่าใกล้ต้องกลับแล้วเขาปิดที่16 ตี 5
ให้เจ้าแม่ปล่อยน้ำให้
อันนี้เราขึ้นมาแค่แบบขั้นแรกก็ต้องกลับแล้ว เพราะว่าหมดเวลา <laughs> ว้าว ตรงนี้สวยมาก อันนี้เราคือ
กี่ขั้นเองอ่ะ
เราต้องกลับแล้ว เรามาเที่ยวประมาณ20 นาที
ค่ะ
<laughs> ถึงปะ6:30
อุ้ย
15 นาที
ไม่ไหวแล้ว
แต่แบบข้างล่างสวยมาก
เป็นการเที่ยวที่เหนื่อย
ชั้นอื่นก็น่าจะสวยกว่านี้ แต่ว่าเรามาแป๊บเดียว
ก็เหนื่อยแล้วกินอิ่มแล้ว อุ้ยอีกนิดนึง ทำไมมันเหนื่อยจังเลย
ว้าเฮ้ย มาต้อนรับด้วยอ่ะ นี่ดี สวยมาก โอ้มุมนี้ถ่ายรูปสวยเลย สวย แล้วแบบสวยมาก ดูวิว อย่างสวยเลยอ่ะ ดูสิ มุมถ่ายรูปเยอะมาก ใครมาแบบสระบุรีต้องมาแวะที่นี่ด้วย สวย แล้วเราว่าที่เนี่ยเป็นจุดที่แบบชมพระอาทิตย์ตกดินอ่ะ สวยด้วย ดูรอบๆ สวยมาก โอ้ my god ดูสิ บอกว่าปกติมันจะแบบขับรถ เขาเรียกว่าอ้อมหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่ามันอ้อมได้หรือเปล่าอ่ะ แต่เราดูในตอมามันอ้อมได้ แต่เขาบอกมันจะเปิดเสาร์อาทิตย์ แต่วันนี้เรามาวันธรรมดา มันก็เลยแบบเขาเลยปิดประตู มันขับอ้อมไม่ได้ แต่ก็สวยอ่ะ เดินเข้าไปถ่ายรูปได้ สวยจริง เดี๋ยวไปพาชมบรรยากาศไป โกโก้
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까?
ดูสิ โอ้ my god
따뜻한 모닝커피의 향기가
วิวสวยมาก
오늘 하루도 날 기대하게 만 드는 걸.
ดูสิ ฟ้าแบบ วันนี้คือท้องฟ้า
오늘 은
ฟ้าแบบฟ้าท้องฟ้าที่จริงใจ
어떻게 지 낼까?
สวยมากวันก่อนเราไปตรงนู้น
너를 바라만 보 고 있어도 좋 아.
โอ้ยสวยอ่ะ สวยจริง สวยจัง
아무 말도 하 지 않아도 난 좋아.
สวยมากๆ
너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아. 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날 이야.
สวยมาก ว้าว
손을 잡아줘.
โอ้ สวยมาก แบบวิวอย่างสวย ไปแล้วค่ะ เราลากันด้วยวิวสวยๆแบบนี้ ขอบคุณที่รับชม และกดติดตาม หรือว่าจะเป็น Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ว้าว ข้างล่างสวยมาก วิวข้างล่างสวยมาก ดูสิ หุยดีจัง อยู่กลางธรรมชาติอ่ะ ข้างหลังเป็นภูเขา ข้างหน้าเป็นแม่น้ำ ดอกแตงเหรอ ใช่ปะ ใช่แตงปะ ถามใครอ่ะ <laughs> คุยกับใครเนี่ย <laughs> หุย เขามีแบบเรือตรงนี้ด้วย แต่แบบวิวดีมาก ถ้าตอนพระอาทิตย์ใกล้ตกดินอะวิวน่าจะ แสงน่าจะสวยมากๆเลยอะ ดูสิ คือเราอะไม่เคยใช้ กล้อง G7 แบบ X ถ่ายรูปสักทีอะ ปกติใช้แต่กล้องมือถือ แต่แบบภาพสวยอยู่นะ เอาดีๆ ดูสิ โอ้สวย ดูสิ ยิ่งถ่ายแบบแสง ระยิบระยับของน้ำเนี้ยยังสวยเลย ดู ตรงนี้ อู้ อะไรไม่สวยล่ะคะ เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นดีกว่า เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นอะ ไปดูว่าแบบ แสงพระอาทิตย์ที่มันกระตก <laughs> แสงพระอาทิตย์ที่มันตกกระทบน้ำผ่านกล้อง เนี่ยมันจะสวยแค่ไหน อุ๊ยแต่ในกล้องมือถือแบบสวยมากเลยนะดูสิ ดูสวยมาก ว้าว อ้าวเพื่อน อยู่ตรงนู้น เพื่อนยังไม่เดินมา <laughs> อุ๊ย เขาเรียกอะไรแมงปอ เยอะมาก ดู ดู น้องบินตามฉัน <laughs> อุ๊ยดูสิ สวย สวยอยู่ เออเอาอะไรมาไม่สวยแต่แบบภาพไม่ตรง เพราะว่าเล็งจากในกล้องมือถือจ้า สวยสวย อุ้ยวิวฝั่งนี้ก็สวย นี่แล้วเขาก็จะแบบขับรถ เลียบ เขาเรียกว่าอะไรนะเลียบอ่างเก็บน้ำไปเออนี่ เห็นปะนี่ก็จะมีรถขับ ชมวิวไปข้างทาง สวยมากวิวคือสวยมากใครมาสระบุรีแนะนำเลย อ่างเก็บน้ำ มวกเหล็ก สวยมาก ว้าว เราไม่มีรูปรวมกันเลยเหรอ ภาพสวยมาก ดูดูรูปดอกไม้สวยมาก วิวคือดีมากดีมาก